สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อเหรียญ หนึ่งบาทแบบรัชกาลที่เก้า เป็นพญาครุฑนะครับ ซึ่งรับซื้อเหรียญละ สี่พัน บาทนะครับ ย้ำนะครับเหรียญละ สี่พัน บาท เดี๋ยวจะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับ ตรงนี้นะครับ เขียนภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ต่อมาครับ รัชกาลที่เก้านะครับ ตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ หันพระพักตร์มาทางด้านซ้าย แบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นเฟือง ขีดเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นครุฑนะครับ เขียนรัฐบาลไทย พศ สองห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งบาทนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นครุฑพญาครุฑกลางปีก แบบนี้นะครับ เหรียญละ สี่พัน ย้ำนะครับเหรียญละ สี่พัน ช่องทางการติดต่อผมจะใส่ ไอ ดี ไลน์ ไว้ท้ายคลิปนะครับ ต้องเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ขอสภาพสวยๆหน่อยนะครับ เสียนกลับนะครับ เป็นเสียนกลับ ประมาณนี้ครับย้ำอีกทีนะครับด้านหน้าจะต้องเขียน ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะครับ นี่ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้า หันพระพักตร์มาทางด้านซ้ายครับ ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ ท้ายคลิปครับ ใครมีส่งรูปมาครับ เรารับซื้อเหรียญละ สี่พัน นะครับ เหรียญละ สี่พัน บาท แบบนี้นะครับ ดูพศ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพศครับสองห้าหนึ่งเจ็ด ใครมีส่งรูปมาขายเลยนะครับ